อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภาคห้า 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 นักเรียนนายสิบ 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 รุ่นสิบห้า รุ่นสิบห้า รุ่นสิบห้า
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดลำปางได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อทัศนคติการทำงานและบริการประชาชนของข้าราชการตำรวจให้แก่นักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่สิบห้ามีความสุขมากๆและก็ได้เจอกับ ท่านรองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจที่นี่เป็นผู้ที่เชื้อเชิญลุงแดงมาเรามาทำความรู้จักท่านและวัตถุประสงค์หน้าที่ของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าเป็นอย่างไรกันนะครับ
ผมพันตำรวจเอกสมญัติคำปะละอาจารย์สบห้า ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้าครับในวันนี้นักเรียนได้เรียนในภาคเสริมสร้างจิตสำนึกกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้เรียนเชิญลุงแดงผู้มีประสบการณ์และก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาให้นักเรียนเนี่ยมีจิตสำนึก ในการปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคห้านี่เปิดอบรมหลักคือนักเรียนนายสิบตำรวจ แล้วก็มีหลักสูตรรองก็ได้แก่หลักสูตรกตตหรือในนายน้อยห้าสิบสามปี แล้วก็การฝึกอบรมชั้นประทวนห้าสายงานนอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมระดับรองผู้กำกับหลักสูตรสารวัตรด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจภาคินเตเซียธนชาตินะครับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณ คุณลุงแดงมากนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็ได้ให้ความคิดสร้างสรรค์ดีๆมากมายนะครับที่ จะนำไปต่อยอดในอนาคตได้แล้วก็พัฒนาชีวิตตัวเองนะครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือบทบาทภารกิจหน้าที่ที่ลุงแดงได้มีส่วนร่วมกับศูนย์ฝึกอบรม
การทำหน้าที่
ตำรวจภูธรภาคห้าจังหวัดลำปางในวันนี้
เดี๋ยวนี้คนก็ รู้สึกว่าตำรวจ
ก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามผลงานของนักเรียนนายสิบ
ไม่ดีขาเยอะ เนาะแต่วันนี้เราจะมาสร้าง
รุ่นที่สิบห้า และ ผู้ผ่านหลักสูตรของ
สิ่งดีๆปลูกฝังให้กับ
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า กันว่าจะมีคุณภาพกันอย่างไร
พวกเรา ในสิบรุ่นสิบห้า
ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้กันทั่วๆกันนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภาคห้า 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 นักเรียนนายสิบ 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 รุ่นสิบห้า รุ่นสิบห้า รุ่นสิบห้า
อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง